อ่ะ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวลา เจ็ดโมงเช้าอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ process นะครับ อ่า ของวัฏจักรเนี่ยนะครับ ของ cycle เนี่ย cycle นี้แหละนะครับ ไหนๆก็ มาพิสูจน์นะครับ ก็ไม่เชิงพิสูจน์หรอก แต่มาแกะให้ดูนะครับ ว่าไอตัว process ของแต่ละตัว จนเอา process ของทุกตัวมารวมกัน แล้วกลายเป็นวัฏจักรเนี่ย ที่มา เป็นวัฏจักรของคาโนเนี่ย มันเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะเจาะนะครับในเรื่องของ entropy นะครับ การเปลี่ยนแปลง entropy ของวัฏจักรเนาะนะครับ ว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะทำกันยังไง นะครับ วัฏจักร ของเรานะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอ่ะถูกต้องเนาะสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โอเค ก็วนวัฏจักรเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เป็น T แล้วก็ S โอเคไหม พอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการหา ตัวของ entropy นะครับของ cycle อ่ะหายังไงนะครับ entropy ของ cycle มันคืออะไรครับ มันก็คือ entropy ของหนึ่ง ไปสอง บวก entropy ของอ่าการเปลี่ยนแปลง entropy ของสองไปสามใช่ไหม บวกการเปลี่ยนแปลง entropy ของสามไปสี่แล้วสุดท้ายก็คือ บวกการเปลี่ยนแปลง entropy ของสี่ไปหนึ่งถูกไหมครับ มันก็ครบเป็นวัฏจักรพอดี ถูกต้องนะ โอเคนะ ตรงนี้เคลียร์นะครับการเปลี่ยนแปลง entropy ของวัฏจักรนะครับ ก็คือเอาการเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการต่างๆเนี่ยมารวมกันนะครับ ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสี่เนาะ ผมก็ทำครบเสร็จสิ้นกระบวนการ อ่า โอเค พอผมได้อย่างนี้เสร็จนะครับ ผมก็มาจ่อดูนะครับหนึ่งไปสองก็คืออะไรครับ ก็คือ เอส สอง ลบ เอส หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ บวกกับ เอส สาม ลบ เอส สอง บวกกับ เอส สี่ ลบ เอส สาม แล้วก็บวกกับอะไรครับ เอส หนึ่ง ลบ เอส สี่ ทุกคนสังเกตนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เอส สอง ตัดลบ เอส สอง บวก เอส สาม ตัดลบ เอส สาม เอส สี่ ตัดลบ เอส สี่ แล้วก็ลบ เอส หนึ่ง ตัดบวก เอส หนึ่ง สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลง entropy ของ cycle นะครับ หรือของวัฏจักรเนี่ย มันจะเป็นศูนย์ โอเคไหม นะครับ มันจะเป็นศูนย์ และทุกคนลองไปทำเองนะครับ ถ้าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง entropy ของวัฏจักร ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงาน การเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในนะครับ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในวัฏจักร มันจะกลายเป็นศูนย์เสมอนะครับ แบบที่ผมทำให้ดูเลย โอเคนะนะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับ จุดจุดนี้ อ่า แต่ทีนี้ถ้าทำแค่นี้ เฮ้ย มันก็จะดูแบบ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันมีอะไร ก็เอาตัวเดิมนี่แหละครับ นะครับ ผมก็เอาตัวเดิมนี่แหละ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมก๊อปมาเลยแล้วกัน ผมรู้ว่าการเปลี่ยนแปลง entropy นะครับ ของวัฏจักรเนี่ย มันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ process ต่างๆ ใช่ไหมครับ อ่า เดลต้า S หนึ่งบวก เดลต้า S อ่า สองไปสาม สามไปสี่ แล้วก็สี่ไปหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้มันคือเท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหมครับ อ่า ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมมาเล่นสนุกอย่างนี้นะครับ ทีนี้ครับ อ่า การเปลี่ยนแปลง entropy หรือว่า entropy change เนี่ย มันคืออะไรครับ ผมก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหม มันก็คือการ integrate นะครับ ของหนึ่งไปสองของ ดี คิว ส่วน T ถูกต้องไหมครับ อ่า ถูกต้องไหม T อะไรครับในที่นี้ ที เอช นะครับ ที เอช บวกกับอะไร บวกกับ S gen นะครับ บวกกับ S gen อ่ะ เดี๋ยวค่อย ค่อยใส่ก็ได้ ที เอช นะครับ ส่วน T ไปก่อน ทีนี้ ก็บวกกับ integrate นะครับ จากสองไปสามของ delta Q ส่วน T นะครับ ของ ตัวนี้ก็บวก S gen ไว้ด้วยนะครับ บวก S gen ต่อมานะครับ มันก็จะเป็น บวกกับ สามไปสี่นะครับ ดี คิว ส่วน T นะครับ บวกกับ S gen อ่า ต่อมา มันก็เป็นจากสี่ไปหนึ่งนะครับ ดี คิว ส่วน T บวก S gen เท่ากับศูนย์ โอเคไหมนะครับ อ่ะ ทีนี้พอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จเนาะ ตรงนี้นะครับ ไอ้พจน์ของการ integrate เนี่ยนะครับ พจน์ของการ integrate เนี่ยอ่ามันสามารถกรุ๊ปรวมได้ก้อนเดียวก็คือเขียนเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะเรียกว่า integrate รอบวงปิดนะครับ ก็คือวัฏจักรนั่นแหละ มันก็คือรอบวงปิดนะครับ ก็คือใช้สัญลักษณ์วงกลมรอบ integrate แบบนี้นะครับ อ่า ของ ดี คิว ส่วน T บวกกับ S gen มีอยู่สี่ตัวนะครับ ผมขอใช้เครื่องหมายก็คือ ซิกมาของ S gen เลย ซิกมาก็คือผลรวมถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้เท่ากันกับศูนย์ โอเคไหมอ่า เท่ากันกับศูนย์นะ เสร็จจากตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการย้าย ดี คิว ส่วน T ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นลบซิกมา S gen อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ โฟกัสที่ตัวนี้ ไอตัวลบซิกมา S gen เนี่ยมันคืออะไรครับ มันก็มีค่าเท่าไหร่ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหมอ่า อันนี้ไม่งงนะ เพราะมันติดลบไงนะครับ มันติดลบ มันมีค่าอาจจะเป็นศูนย์ได้ไหม เป็นศูนย์ก็ได้นะครับ เพราะว่าลบก็ไม่มีผลอะไรกับศูนย์อยู่แล้วนะครับ เป็นค่าติดลบได้ไหม ก็ได้ ได้หมดนะครับ ได้หมด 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 ผมก็เลย เออ ให้ไอ้ลบซิกมา S gen เนี่ยนะครับ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับ อินทิเกรตรอบวงปิดของ ดี คิว ส่วน T เนี่ย มันก็เลยน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ นะครับ มันเป็นอย่างนี้ โอเคไหม มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ อ่า และไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ถ้าคุณไปเรียนในห้องเนี่ย คุณจะเจอสูตรนี้เป็นสูตรแรก หรือว่าคุณไปเปิดอ่าน textbook เนี่ย คุณจะเจออันนี้เป็นอันแรกเลย เขียนว่า entropy แล้วก็จะมีสมการเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สมการหรอกอะสมการเนี่ยให้คุณเห็นเลยนะครับ หัวข้อบท entropy หนังสือของเซนเกลก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดู บทแรกเนี่ยเขาจะโป้งขึ้นมาเลยนะครับ เขาจะเรียกว่าอะสมการของคลอเซียสนะครับ หรือว่า Clausius inequality เนาะนะครับ ผมตอนเรียนเทอร์โมครั้งแรกนะครับ ก็งงเหมือนกัน มาปุ๊บอย่างนี้เอออินทิเกรตรอบวงปิดของ ดี คิว ส่วน T น้อยกว่าเท่ากับศูนย์โอ้จบครับ แต่ที่เนี้ยคือผมเล่า ตอนผมอธิบายเรื่อง entropy ใช่ไหม ก็คืออาจารย์ผมนะครับ ก็สอนมา ว่าให้ตอนที่เราเรียนเรื่อง entropy เนี่ย มันต้องไล่ step ว่า entropy เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ มัน change ยังไง เราก็จะได้รู้พฤติกรรมของมันนะครับ ว่ามันเป็นตัวที่บอกอะไรกับเราเนาะมันก็จะมีอยู่สองพจน์เท่านั้นแหละนะครับ ก็คือ integrate dq ส่วน t ใช่ไหมก็คือดูว่ามีความร้อนเข้าหรือออกจากระบบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ S gen ก็คือเป็นปัจจัยที่มันย้อนกลับไม่ได้นะครับ นั่นมีส่งผลต่อค่า entropy ให้มันมีค่าเพิ่มขึ้น หรือมีค่าลดลงนะครับ มันลดลงได้นะ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดการคายความร้อน entropy มันก็ change มันก็ลดลงนะครับ โอเคนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาของไอตัวสมการไอ Clusius Inequality นะครับ อ่ะ ก็ พอเรารู้แล้วมัน change ยังไง แต่สุดท้ายแล้วผมพากลับมันมากลับมาหาคำตอบตรงนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเคลียร์กันนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็เคย ผมก็เคยงงเหมือนกันนะครับ อ่ะ แต่ทีนี้แล้วเราจะทำอะไรกันต่อดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะคุยต่อเนี่ย ตอนแรกว่าจะพรุ่งนี้แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เลยดีกว่านะครับ มันจะเป็นในเรื่องของไอตัว ประสิทธิภาพของเครื่องจักรคาโนเนี่ย นะครับ ผมจะให้ดูว่ามันเฮ้ยมันทำงานยังไงเนาะ นะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราโฟกัสที่ ตัว กระบวนการนะครับอ่ะผมขอหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาคุยกันอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า วัฏจักรคาโนเนี่ยมันมี process ของมันที่มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะอ่ะผมขอหยิบยกตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ process ของ เอ่อสองไปสามกับสามไปสี่เนี่ย มันคือ อ่าไม่ใช่สิ สองไปสามกับสี่ไปหนึ่งเนี่ย มันมี process ตรงกลางที่มีชื่อว่า adiabatic ใช่ไหมครับ adiabatic process หรือว่า process ที่ไม่มีการถ่ายเทความร้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับพจน์นี้มันเลยต้องเป็นศูนย์ไปนะครับ อ่า พจน์นี้เลยเป็นศูนย์ไป พจน์นี้เลยเป็นศูนย์ไป และ อ่าคาโนเนี่ยเขาบอกว่าทุก process ของเขาใช่ไหมครับ มันเป็น reversible ทั้งหมด ไม่มีผลกระทบของของ S gen นะครับ S gen ก็เลยเป็นศูนย์ไป เป็นศูนย์ไปทุกกระบวนการนะครับ เป็นศูนย์ไปทุกกระบวนการ เป็นศูนย์ไปทุก กระบวนการนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่สองตัวเนาะ ก็คืออะไรครับ อ่า integrate นะครับ integrate หนึ่งไปสองของ ดี คิว ส่วน T นะครับ บวกกับ integrate ของสามไปสี่นะครับ ดี คิว ส่วน T เหมือนกันเท่ากันกับศูนย์อ่ะ ตัวนี้นะครับ ไอ้หนึ่งไปสองเนี่ย มันคือรับความร้อนจากแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็น คิว เอช นะครับ ส่วนด้วย ที เอช ใช่ไหมนะครับ แล้วก็บวกกับ คิว แอล หาร ที แอล นะครับ เท่ากันกับศูนย์โอเค อ่า ตรงนี้เริ่มมาละ เริ่มมาละ อ่ะ ผมว่าผมพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ พักตรงนี้ไว้ก่อนเพื่ออะไร เดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ก็คือ ไอตัวคาโนเนี่ยมันก็เหมือน Heat Engine ทั่วไปนะครับ ซึ่งทำงานกันเป็นวัฏจักร อ่ะ มีการรับความร้อนนะครับ จากแหล่งความร้อนก็คือ ที เอช รับความร้อนมา คิว เอช นะครับ นอกจากความร้อนมันจะออกเป็นอะไรครับ ออกมาเป็นงานใช่ไหม ออกเป็นงานเนาะ แล้วก็คายความร้อนสู่แหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ก็คือ ที แอล เราเคยสมดุลพลังงานเกี่ยวกับตรงนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าทุกคนลืมก็เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ อ่ะ มันก็จะเป็น E in นะครับ ลบ E out จะเท่ากับ delta E system นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นศูนย์ไปเลย อยู่แล้วนะครับ เป็นศูนย์อยู่แล้ว E in มีอะไรครับ ก็คือ คิว เอช ใช่ไหม คิว เอช ลบ W นะครับ ก็คือ work ที่มันได้ คือ work net นั่นแหละนะครับ แล้วก็ลบ คิว แอล เท่ากับศูนย์ สุดท้ายแล้วเราจะได้ W net เนี่ย เท่ากันกับ คิว เอช ลบ คิว แอล นะครับ และประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพเชิงความร้อนผมก็บอกไว้แล้วว่ามันก็คือสิ่งที่ใส่เข้ามานะครับ หารกับ ก็คือ objective อ่า objective ไม่ใช่สิ่งที่ใส่เข้ามา objective ก็คือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้นะครับ ก็คืองาน หารด้วย work input นะครับ เราก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะว่ารับความร้อนมาได้เท่าไหร่ เราผลิตงานออกไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถูกต้องไหม เราก็ควรที่จะให้มันเข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับ มันก็ถึงจะมีประสิทธิภาพที่มันดี หรือว่ามีประสิทธิภาพที่มันสูงเนาะนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ นะถ้าถ้าผมไปเทียบตรงนี้ ผมเล็งไว้ละ ก็คือ คิว เอช เนี่ย ส่วน ที เอช นะครับ ก็จะเท่ากับลบ คิว แอล นะครับ หารด้วย ที แอล แบบนี้นะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาตรงนี้ต่อนะครับ ผมเคลียร์ให้มันเสร็จๆไปก่อน ตรงนี้ผมยังสามารถทำได้ก็คือ คิว เอช ลบ คิว แอล นะครับ หารด้วย คิว เอช ถูกต้องไหมครับ อ่ะ อืม work input อ่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือ หนึ่ง ลบ คิว แอล หาร คิว เอช ถูกไหมครับ อ่ะ ดูตรงนี้ดีๆนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง ลบ คิว แอล หาร คิว เอช คืออะไร ก็คือผมเอา คิว เอช เนี่ย ไปหารตัวหน้าและหารตัวหลังใช่ไหมครับ ก็แบ่งเป็นเศษส่วนแบบนี้ อันนี้เป็นแมทอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นคณิตศาสตร์อย่างเดียวเลย อันนี้ไม่ใช่เทอร์โมนะครับ เป็นการจัดรูปเชิงคณิตศาสตร์เฉยๆ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมไปดูตรงนี้ ผมต้องการอะไรนะ ผมต้องการอะไรครับ อ่า ตรงนี้หายไปนะครับ ผมต้องการ คิว แอล นะครับ ส่วน คิว เอช ใช่ไหมนะครับ คิว แอล ส่วน คิว เอช นะครับ เอาติดลบด้วยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอเคนะครับ ผมต้องทำยังไง ผมก็ย้าย ที แอล ไปครับ มันก็จะเป็น ที แอล ส่วน ที เอช นะครับ เท่ากับลบ คิว แอล ส่วน คิว เอช นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ก็เอามาใส่ มันก็จะเท่ากับ หนึ่ง บวก ที แอล ส่วน ที เอช นะครับ ถูกไหม อ่ะ ถูกนะ โอเค นะครับ ก็เป็นการหาประสิทธิภาพของคาโนเนาะ นะครับ นี่ ผมทำให้ดูแล้ว ตรงนี้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนื่องจาก ตัว T ตรงเนี้ย ถ้าในโจทย์เขากำหนดมาเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ให้เปลี่ยนตรง T ตรงนี้เนาะ เป็นเคลวินนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะคิดเป็นสเกลของเคลวินนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินด้วยทุกครั้งนะ โอเค ในเรื่องของ Carnot นะครับ ก็คือเป็น Heat Engine ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด หรือว่ามี ซี โอ พี ที่มัน อ่า High Performance ที่สุดนะครับ มีสมรรถสมรรถนะที่มันดีที่สุดเนาะ โอเคนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมลองมาทำของวัฏจักรการทำความเย็นให้ดูนะครับ ในส่วนของ Carnot เนาะ น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะ เพราะว่า main concept เนี่ยผมได้ทำมาหมดละนะครับ มีประมาณนี้ อ่า ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมจะกลับกลับมาแก้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะลาไปก่อนครับ ยาวไปนิดเนาะ สวัสดีครับ